สุกไข่แดงนะคะ กุ้งสุกหมูย่อไข่แดงข้าวโพดจ้า
นี่อยากกินไม่ต้องไปดูราคานะครับ นี่เป็นไง
<laughs>
เป็นไงดูไว้ก็ดีนะพูดถึงว่า
อย่าตอนคิดตังค์จะได้ไม่เครียด
นี่คอนเซ็ปต์เขาว่าอะไรนะเขาอะไรนะ อยากกินไม่ต้องดูราคา
อยากกินไม่ต้องดูราคา
<laughs>
รอเลยก็ได้นะคะไม่นาน จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่นะคะกุ้งสุกนะคะ นี่เลย เนี่ยพอรวมแล้วก็จะเป็นเมนูแบบนี้จ้ะเราอยากทานอะไรเรารวมเองได้เลยค่ะอย่ามาบอกยำรวมมิตรนะเจ๊ก็ยกร้านให้เลย <laughs> สวัสดีค่ะ มาเปิดเมนูแรกกันเลยนะคะกับเมนูแซลมอนพิเศษไข่ปลาไข่แมงดานะคะปลาร้า เป็นผักรวมกระโพดม่วงไหลบัวนะคะที่ร้านมีเนาะลูกค้าระบุเองได้นะคะถ้าไม่ระบุเจ๊หนึ่งก็ใส่ให้ได้ทุกอย่างเลย เราก็จะใส่เป็นแบบเบสิกให้ที่ร้านเลย โพดไหลม่วงนะคะ มอนพิเศษ2ชิ้น ริบมอน ต่อด้วยไข่ปลานะคะ ปิดท้ายด้วยไข่แมงดา จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนพิเศษนะคะไข่ปลาไข่แมงดานะคะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปนะคะกับเมนูลาบหรือยำแซ่บหมึกไข่นะคะลาบหมึกไข่หรือยำแซ่บหมึกไข่นะข้าวคั่วเราจะคั่วเองนะคะ FC สามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะหนึ่งแจ้งว่าจะส่งทุกวันจันทร์นะคะกับวันศุกร์นะพี่หนึ่งมี2คิวแต่วันศุกร์เราจะรับแค่5คิวนะคะ ส่วนวันจันทร์เรารับไม่เกิน25บินนะคะ25ท่านนี่ไข่แน่นๆจุกๆกันเลยกับหมึกไข่ยำแซ่บพิเศษนะคะ ดูหน้าตากันฉ่ำๆ ฉ่ำมากน่ากินมากนี่ กับหมึกไข่ยำแซ่บนะคะนี่ หมึกไข่พิเศษเมนูนี้อยู่ที่350 บาทนะคะในฉ่ำๆเลย แล้วช่วงนี้เราจะไม่มีไซส์250 350นะคะแล้วแต่วันแต่ถ้าเป็นพิเศษเราก็จะเพิ่มจำนวนตัวให้นะคะนี่ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า สามไข่ยังไม่จบนะแอดด้วยแซลมอนเพิ่มนะคะ
แต่สำหรับเดือนเมษายนนะครับ คือมีงานประจำปีนะเจ๊หนึ่งนะมาเที่ยวกันได้นะเดี๋ยวเราแจ้งให้ทราบอีกทีนะ
งานกาชาดเขาเรียกงานกาชาดนะคะ
งานกาชาดจังหวัดประจวบนะ
ค่ะมี26ถึงวันที่5พฤษภานะคะ26เมษาถึง5พฤษภานะคะ
คือมาหาเจ๊หนึ่งก็มาเที่ยวงาน
ที่เดิมนะคะเราอยู่ฝั่งทะเลฝั่งเดิมเราเลยที่เราขายประจำทุกวันนะคะ
กาชาดด้วย
เราไม่ได้โยกย้ายไปไหนเลยนี่เลย จ้าแต่งานมันจะกว้างนิดต้องเดินหาหน่อยนะคะ
แล้วนครนายกก็บอกเมื่อไหร่จะมาอีก
ไว้มีข่าวดีนะคะแล้วจะแจ้งนะจ๊ะ
หรือใครมีพื้นที่ใจดีให้เจ๊หนึ่งเนาะ
ทักมาได้จ้ะ
ฟรีป่ะฟรีนะ
<laughs> จ้ะเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปนะครับกับหมูยอปลาร้า ไข่ปูค่ะ
คุณแม่อะไรนะว่าจะส่งของมาให้บอกไม่ต้องส่งมานะเจ๊หนึ่งนะ
<laughs>
คุณแม่ที่อยู่จังหวัดอะไรเจ๊หนึ่ง
สมุทรสงคราม น่ะป้ามาแล้วลูก
เดี๋ยวเจ๊หนึ่งจะไปเที่ยวหาใช่ไหม
ยำแซลมอนเมื่อกี้อะลูกใช่ค่ะเดี๋ยวจะไปเที่ยวหานะคุณแม่นะ ไปจริงๆเดี๋ยวไปเอาถึงที่จ้ะ
ไม่ต้องส่งของมานะ อ้าวนึกว่าไม่เอา
เอาค่ะ ไปซื้อไปอุดหนุนแม่
อ๋อ
เขาอุดหนุนเราเราก็ต้องอุดหนุนเขา
เขาขายของอะไรเจ๊หนึ่ง
ขายอาหารตามสั่ง
ไม่มีชื่อเราจะโฆษณาซะหน่อย
ใช่ไม่มีชื่อ เขามีชื่อแต่ร้านอ่ะเราไม่รู้ชื่ออะไร
ก็นั่นสิ เราไปหานะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ ไข่ปูจ้า ฉ่ำๆไปเลยหมูยอไข่ปูจ้า คิวที่16รับกว่ามือเจ๊เลยค่ะฝั่งนี้เลยลูก250ค่ะ จ้ะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า น้องพี่เขาโอน250ลูก เมนูต่อไปนะคะกับเมนูหมึกไข่กุ้งสุกผลไม้รวมค่ะ เผ็ดไม่ธรรมดาแต่เผ็ดน้อยน้อย
พูดถึงเราบอกว่าหยุดเมษาก็ได้นะเพราะว่าบางคนอ่ะเขาไม่ได้ดูคลิปเดียวไงเข้าใจไหม บางทีเขารันมาดูคลิปนี้มาเจออย่างเงี้ยเขาจะได้รู้ไงมันหยุด
ปกติเราก็หยุดจันทร์อังคารก่อนนะคะแต่ช่วงสงกรานต์ไม่หยุดอะเอาง่ายๆประกาศไปอย่างนี้เลย แป๊บ ไปดิไป คนยังไม่เยอะรีบมานะ
สำหรับจะส่งในประจวบก็สามารถสั่งรถตู้ได้นะหรือชุมพรในชั้นหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ จังหวัดใกล้เคียงเพชรบุรีค่ะหัวหินชะอำมาค่ะถ้านุดนับสามารถจุดนัดรับกับรถตู้ได้นะแต่ต้องเป็นเส้นทางผ่านนะเอาง่ายๆอย่าลำบากตัวเอง
ใกล้เคียงนะ
ถ้านั่นก็เราก็เป็นขนส่งได้ค่ะส่งถึงหน้าบ้าน
ถ้าอยากลำบากตัวเองก็จัดไป
จัดไป <laughs> อยากกินไม่ได้อยากลำบากอยากกินไม่ได้อยากลำบาก
อยากกิน
คิวที่เท่าไหร่จ๊ะ ได้จ้าแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยค่ะกับหมึกไข่กุ้งสุกนะคะผลไม้รวมจ้า เมนูต่อไปค่ะกับเมนูไข่ปลานะคะผลไม้รวม เผ็ดน้อยนะคะ ฉ่ำน่ากินเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า18จ้า18
19รอเลยจ้ะ มีคนออกช้ากันนะเพราะร้อน
เรียบร้อยค่ะกับเมนู3ไข่ผลไม้รวมจ้า จ้ะเรียบร้อยค่ะ
จ้า
เมนูต่อไปจ้ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสดหอยแครงนะคะปลาร้าผลไม้รวมค่ะ เมนูต่อไปนะคะก็เมนูกุ้งสุกหมึกไข่นะคะ ผลไม้รวมจ้า
วันนี้ชุดเล็กออกเยอะนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ชุดกลางๆนะ
ใช่คนทานแบบว่าไม่เยอะ อากาศมันร้อนเดี๋ยวจุก
อย่างเงี้ยทาน1 ถึง 2ท่านนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ไม่เผ็ดหรือเผ็ดน้อยถ้าไม่เผ็ดจะไม่ใส่พริกเลย อันนี้เผ็ดปกติหนูให้เผ็ดปกติจ้ะ จ้ะ เรียบร้อยค่ะ ฉ่ำๆเลยน่ากินมากหมึกไข่เน้นๆ จ้าเรียบร้อย
สำหรับว่าคนที่ถามว่าเมนูอะไรก็ดูตามวัตถุดิบได้เลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ใช่ค่ะเราสั่งตามวัตถุดิบอะค่ะง่ายดีจ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ
จ้า
อย่าเขียน เดี๋ยวเค้กตกแตกเลย บอกว่าอย่าเขียน
โฟกลบเลยนะ
เดี๋ยวลบไม่ออกมันล้างไม่ออกนะปอล้างไม่ออกไม่เขียนเดี๋ยว
เขาล้าง ลำบากเขานะ เอามีดเอาหาผ้าลบเลย
มันต้องเอาแอลกอฮอล์เช็ดแต่เช็ดเลยไม่ได้ นี่เป็นเมนูแซลมอนไข่เยี่ยวม้านะคะ
แกนได้เลยจ้า
ฉ่ำๆเลยไข่เยี่ยวม้าเต็มกระปุกเลย ของใครเอ่ยเมนูนี้
70ลูก
น่ากินจังเลย
22นะเขียนเลย
จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนไข่เยี่ยวม้าจ้า เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ จ้ะเจ็บกระดาษด้านนี้เลยค่ะจะได้ไม่ลืม เมนูต่อไปจ้ะกับเมนูหมึกไข่นะคะกุ้งสุกค่ะไข่แดงนะคะข้าวโพดไม่หลา คิวที่ต่อไปคิวที่เท่าไหร่นะ25ค่ะด้านหลังเลยจ้า ลูกยอด300ค่ะลูกเคลียร์กับน้าเลย กุ้งสุกไข่แดงนะคะหมู กุ้งสุกหมูย่อไข่แดงข้าวโพดจ้า
นี่อยากกินไม่ต้องไปดูราคานะครับนี่เป็นไง
<laughs>
เป็นไง แต่ดูไว้ก็ดีนะพูดถึงว่า
อย่าตอนคิดตังค์จะได้ไม่เครียด
มาถึงแล้วไง
<laughs> นะ ใช่ อ๋อ
นี่คอนเซ็ปต์เขาว่าอะไรนะเขาอะไรนะ อยากจะกินไม่ต้องดูราคา
อยากกินไม่ต้องดูราคา อยู่ที่เราอยากทานนะเราก็เขียนได้เลยปลาร้าไม่ลาคะ รอเลยก็ได้นะคะไม่นาน จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่นะคะกุ้งสุกนะคะ นี่เลย เนี่ยพอรวมแล้วก็จะเป็นเมนูแบบนี้จ้ะเราอยากทานอะไรเรารวมเองได้เลยค่ะอย่ามาบอกยำรวมมิตรนะเจ๊ก็ยกร้านให้เลย <laughs> ใช่ เมนูต่อไปจะหมึกไข่กุ้งสดไข่แดงจ้า ขึ้นรับของด้านหลังได้เลยนะคะลูก กุ้งสด กระดาษทิชชู่ขอหน่อย กดหม้อ หมึกไข่
27หล่นนะลูก
ไปแล้ว 27ให้น้องอะไรมันหยิบไปเป็น
เอาไปแล้ว เหมือนเมนูตะกี้นี้ไหม
เหมือนแต่อันนั้นเขากุ้งสุกอันนี้เรากุ้งสด จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสดนะคะหมึกไข่ไข่แดงจ้า จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
ไปเลย
ปูเนาะของคุณณภัทรเนาะ จ้าเดี๋ยวอ้อมมารับของด้านบนด้านหลังเลยค่ะ
ลำบากนิดนึง
กับผักรวมนะคะ กุ้งสด จะมีไหมอ่ะ <laughs> ฟุกบอก กินอายันไม่เอามานะ ไม่มีแล้วมั้งแบงค์ร้อยฟุกทอนจนหมดแล้วมั้ง ไข่ปู30แล้ว ของเกต ของเกตธรรมดา200จ้ะ ให้น้องเลย
น้องรับของพี่ไปก่อนเลยลูก
ของรับป้าเกตก่อนลูกรับของป้าเกตจ้ะ
รับบินอะไรเอ่ยเจ๊บินอะไรเรื่อง
ของป้าเกต200บินที่30ลูก จ้า เรียบร้อยค่ะ จ้า